เอาละครับท่านผู้ชม ตอนนี้คุณเบื่อกับทีมเดิมแล้วใช่ไหมครับผม จะเจอทีมชามี่และยูโน่กันบ่อยๆ หรือไม่ก็ทีมเจเมดิโอหรือทีมเขียวล้วน แต่ในวันนี้ผมจะมานำเสนอกับทีมที่คนยังรู้น้อยอยู่ รับรองว่าการตีหรือการจัดทีม PVP ของคุณนั้นจะดีขึ้นแน่นอน ไม่ว่าสู้กับทีมไหนก็ไม่มีปัญหา ถ้าหากสนใจก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อติดตามกับผมอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ แล้วไปกันเลย และนี่ก็คือ skin หยาน เป็น skin ระดับ ultimate แจกฟรีในกิจกรรมช่วงนี้ หยานร่างนี้จะทำออกมาแนวน่ารัก โดยทุมเดิมของเขาเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เฟี้ยว แต่งตัวอย่างเท่นะฮะ แต่สำหรับร่างนี้นะครับจะเป็นเฉพาะกิจกรรมเท่านั้นที่จะมาแจกให้กับเรา เป็นตัวละครที่น่ารักขึ้นมาทันทีเลยทีเดียว ในธีมนี้ก็จะเป็นชุดนอนที่น้องอาจจะเพิ่งตื่นกันเลยทีเดียว ถ้าชอบใจก็อย่าลืมทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ บอกเลยว่ารับฟรีแน่นอน ดูสิครับยังกระถือดาบเซรามูนกันมาเลย ถ้าหากคุณได้เข้าร่วมกิจกรรม สิ่งที่คุณได้รับจะมีอิโมจิกรอบโปรไฟล์อิโมจิของหยาน และก็รูปโปรไฟล์ใหม่ครับ เพียงแค่เราเล่นกับเพื่อน login รายวัน แล้วก็ชวนเพื่อนมาเล่น เพียงเท่านั้นก็สามารถได้รับ skin ฟรีไปเลย หากว่ายังจุใจไม่พอเขาก็จัดให้ครับผมเป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดอีกแล้วฮะ และนั่นก็คือ skin ใหม่ collab จากเกม fighting ชื่อดังในตำนาน ชื่อว่า Samurai Shodown ตัวละครนั้นก็คือ Charlotte ที่คุณสามารถรับไปฟรีๆกันเลยทีเดียว กิจกรรมนี้จะลากยาวไปถึง สิบสอง เดือนหน้า มี skin ใหม่ของซามูไรมาด้วย บอกเลยว่าแจกหนักแจกเต็ม ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งอ้อแล้วมีอัปเดตใหม่เข้ามาครับผม เป็นการปรับ map ใหม่ให้เล็กลงตามภาพนี้เลย เห็นว่าการปรับ map นี้ทำให้ไวเลตนั้นเล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเอง โดยเฉพาะ skill การกลิ้งหลบ จากนั้นจะเป็นการปรับหินซับใหม่ เลือกใช้ง่ายขึ้นนั่นเอง จะแบ่งไปตามสายที่สามารถเลือกได้นั่นเอง จะมีดังนี้ สายล้าง สายไล่ สายฮิว สายถึก และสายลุย และเพิ่มด้วยการปรับ status พื้นฐาน เอช พี เพิ่ม สาม เท่า ค่าประสบการณ์ได้เยอะขึ้น รับ damage ได้มากขึ้น และนี่คืออัปเดตกิจกรรมทั้งหมดของ RoV ที่แจก skin หนักมาก อย่าลืมชวนเพื่อนเข้ามาเล่นด้วยนะครับผม บอกเลยว่าคุ้มแน่นอน โอเค ผมขอนำเสนอทีมแรกก่อนเลยแล้วกันครับ คือทีมโนเอลนั่นเองครับ โนเอลแดงที่เป็น SR ที่จะมาช่วยในการสร้างโล่ให้เรานะครับ ใครที่จัดทีมแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งเอาไปเล่นกันนะครับ ให้จัดของให้เรียบร้อยก่อน เพราะว่าของข้างในสำคัญมากๆครับในการจัดในการเรียงลำดับเนี่ยไม่งั้นเจ๊งนะครับ ผมได้ลองมาหมดแล้วในทุกรูปแบบอ่าอย่างแรกโนเอลถ้าอัพได้เนี่ยก็อัพให้ประมาณสักสามขึ้นไปนะฮะหรือเอาห้าไปเลยยิ่งดี เพราะทำให้คุณเนี่ยได้ยืนได้นานยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับกับตัวอื่นๆ อันนี้ผมเอา buff ของมันมานะครับ barrier จริงไม่ได้เอาอะไรมากนะแต่ว่ามันช่วยได้การยืนด้วย แต่สำคัญคือเอาป้องกันของน้องมาครับเพื่อเพิ่มให้กับแอตตาจะได้ตีแรงขึ้นนะครับผมเพราะว่าเราจะเอา อ่าตัวแม่มดเนี่ยแปลงร่างและแอตตาปาดเลยนะ มันจะได้จบในครั้งเดียวนะครับ เพราะตอนที่เรา ulti แม่มดไปปุ๊บเนี่ยแอตตาแปลงร่างแหละแล้วมันยังไม่ได้แบบ buff skill สองครับ มันแปลงร่างเลยเนี่ยมันจะได้ไม่ได้ป้องกันเนาะเห็นไหมครับ หากตัวเองไม่ได้รับ anti เนี่ยมันจะไม่ได้รับป้องกัน ได้รับแค่สมบูรณ์อย่างเดียวเนาะซึ่งเราก็จะไม่ได้ damage ตรงนี้ไปหายไปเยอะเลยนะครับทำให้เราเนี่ย damage ไม่ได้แบบเต็มที่ แต่วันนี้ครับผมบอกเลยว่าแอตตาเนี่ยอาจจะเปลี่ยน meta ไปเลยก็ได้นะครับ meta ของแอตตา damage ทุกคน เราจะไม่ได้ใช้ อ่า def กันส่วนใหญ่แล้วนะครับ def ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับ นี้ใช้ตันกัน rank บนแล้วนะ def สองหมื่นห้าพัน ครับทุกคนแล้วก็ cri dam อ่ะประมาณ แปดสิบห้า เก้าสิบ ไปเลย แล้วก็ cri rate ร้อยปกติ ส่วนกั้น cri ก็ร้อยปกติเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กั้น damage สามร้อย up จากนั้นก็ไปดัน M อ่า เอ ที เค เนาะ เอ ที เค เฉยนะ สามหมื่นถึงสี่หมื่น ขึ้นไปครับทุกคนนะตอนนี้ที่เราจัดกันแล้ว ใครที่เจอแอตตาพลังต่ำเนี่ยอาจจะเจอสาย damage รุนแรงมานะครับกับ top สูง เพราะว่าเหตุผลหนึ่งก็คือแอตตาเนี่ยมันมันยืนไปก็ไม่ค่อยมีผลอะไรมากแล้ว แต่ว่าพอแปลงร่างเนี่ยแล้วเราจบไปได้จะดีกว่านะครับ จบจบเร็วเลยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ให้มันยืนได้เล็กน้อย ก็คือทำ def กับกั้น damage มาในบางส่วน แล้วก็สำคัญมากๆคือ rune speed นะแอตตาตอนปัจจุบันนี้ครับเขาใส่ rune speed กันหมดแล้ว และปาร์ตี้เนี่ยเดี๋ยวมาเฉลยเผยให้ดูนะครับว่าเขาใช้รูปแบบไหนกันบ้าง อันนี้ก็ใส่ rune cri dam ปกตินะครับผมอ่าผมลืมเปิดเสียงเกมขอเปิดแป๊บนึง จากนั้นตัวแอตตาก็ใส่อ่าเซต speed เหมือนเดิมนะครับ speed สองชิ้นเหมือนเดิมนะ เพื่อที่จะได้ออกก่อนแล้วก็ทำ damage ก็ทีมนี้เช่นกันครับ คือทีมโนเอลเหมือนกันหรือทีมอื่นเนี่ยใช้แอตตา speed กันหมดเลยนะครับ ปัจจุบันนี้และเราจะเอาของ หนึ่ง ชิ้นออกครับ นี่ของชิ้นนี้ครับคือ เอ ที เค ครับผมเปลี่ยนจาก def เนาะเป็น เอ ที เค หนึ่ง ชิ้น ผมก็ re-op มาให้มันแบบว่ามี เอ ที เค เยอะๆเลยครับ ไม่ได้สนป้องกันและสนแค่กั้น cri อย่างเดียว แล้วก็ขั้นกั้น damage จากนั้นก็ลงอ่า cri dam กับ เอ ที เค หรือ cri rate ไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าใครหาเปลี่ยนแค่ชิ้นเดียวพอครับ ถ้าใครเปลี่ยน สอง ชิ้นเนี่ยอาอาจจะแรงมากแต่ก็เปราะเกินไปก็ไม่ดีนะครับ หรือลองก็ได้ครับ ถ้าจะไปสายแบบแรงๆจบเดียว จบทีเดียวก็ได้เช่นกันนะ ปัจจุบันนี้ก็เล่นแบบนี้อยู่นั่นเองนะครับ ก็คือ damage ล้วนเลย แต่ def จะไม่ไม่ต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน การ cri ไม่ต่ำกว่าร้อยนะครับผม ตอนนี้ผมแค่ เก้าสิบ เพราะว่าวันนี้เพิ่งจะเปลี่ยนของมาและตังค์มันไม่พอจะเปลี่ยนนะครับ ก็เลยเอาประมาณนี้ไปก่อน ถ้าเกิดถ้าทำสุดเมื่อไหร่เนี่ย รับรองว่าถึกด้วยแรงด้วยในคราเดียวกันนะครับของแอตตาณปัจจุบันนี้ครับทุกคน ถ้าเกิดไม่มีทางเลือกครับทำถึกไม่ได้ทำ เอ ที เค ไม่ได้เนี่ย ก็ดัน เอ ที เค ล้วนไปเลยครับ จะได้ใช้ได้ดีกว่าณปัจจุบันนี้ครับ คือทีมเนี่ยมันคุณจะไปตาม meta ไม่ได้แล้ว แต่ว่าเราต้องเปลี่ยนของออกแบบนี้แหละ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับ คุณจะ get ว่าทำไมต้องเปลี่ยนแบบนี้นะ อ่า มาดูที่ทีมโนเอลทีมแรกก่อนนะครับ ว่าใช้ของยังไงเนาะ เอาเอาโนเอลก่อนแล้วกัน เมื่อกี้แอตตานะครับ
気安く話しかけないで。
โนเอลไม่ต้องใส่ของอะไรมากเลยครับ ขอแค่มี speed สี่ แล้วก็มี def บางส่วนให้เขาได้ยืน สองสาม turn หน่อยนะครับ ไม่ใช่แบบปุ๊บตายเลยไม่เอานะ แล้วก็ปลดไปเวลร้อยเลยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดทำได้ก็ทำไปเลย แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค แบบสูงๆไปเลยก็ยิ่งดีนะครับ เดี๋ยวมันจะได้แบบการยืนที่ดีขึ้นนะครับ บอกเลยว่าเจ๋งมาก เพิ่มทั้งป้องกัน skill สองก็มีเพิ่มต้านความเสียหาย สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือแบบโคตรดีเลยครับ ทั้งการแอตตาการตายในตอนแบบแอตตาฝั่งนู้นปั่นมาหรือการอะไรต่างๆเนี่ยโคตรดีนะฮะ แล้วก็แม่มดเนี่ยเราจะใส่เลือด ก็คือผมถอดของ Charlotte มาใส่ให้แม่มดเลยครับทำเลือดที่แสนสามแล้วก็กั้นคีเนี่ยต้องร้อยแล้วนะ ถ้าทำได้ก็ทำนะฮะ กั้น damage ประมาณ สามร้อย up เพื่อที่จะยืนให้ได้อ่าแอตตาถ้าใครสงสัยอ่าให้ดูของแต่ละเซตนะ ผมจะเน้น crit rate crit dam เนาะนี่แล้วก็กั้นนะครับ อันนี้ขอย้อนนิดนึงนะ เผื่อใครไม่ทราบนะครับ อันนี้ก็ stop คลิปเอานะครับผม ถ้าใครจะดู status เดอ่าแอตตาโดยรวมนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ อ่าโอเคนะ คลิปจะได้ไวๆหน่อยเพราะว่าวันนี้มีหลายทีมนะครับ ก็อ่าให้ให้แบบว่า stop เอาแล้วกันนะฮะ อ่ามาที่ยูโน่ครับผมก็ใส่เซต damage ล้วนครับ โยกของจูเลียสมาได้เลยนะครับ ยัด damage ล้วนครับ อันนี้คือ status โดยรวมนะ ก็เน้น damage ครับ แล้วก็ crit rate crit dam ปกติ ก็คือเอาของตัว damage มาเลยครับ แบบ damage แรงๆเลยอะ คือเอามาทำอะไรใช่ไหมครับ เอามาตีชามี่ครับทุกคนสำคัญมากนะครับตรงนี้ แล้วแม่มดเนี่ยต้องมีการ์ด สำคัญมากครับมีการ์ด ถ้าเกิดไม่มีจะมีปัญหาอะไรเดี๋ยวอธิบายให้ฟังครับ แต่ไม่ได้ทุกทีมนะ จะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ แต่ก็ต้องเลือกทีมนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นทีมผมเนี่ยอาจจะต้องมีด้วย เพราะว่าการ์ดเนี้ยมันจะช่วยให้เราอ่ากันในเรื่องของทำให้ศัตรูอ่ะมันไม่สามารถฮิวเลือดได้เนาะ นี่ลดการฟื้นฟูเลเวลสี่คือแบบฮิวแทบไม่ขึ้นทุกคน มันเลยสำคัญนั่นเองครับ เพราะไม่งั้นชามี่ของของเขาเนี่ยมันจะเด้งเลือดนั่นแหละที่คือประเด็นเลยครับ การ auto คือประมาณนี้แต่ auto อ่ะมันไม่ตายตัวนะครับ แต่ว่าทีมเนี้ยคุณสามารถเอาไปปรับเปลี่ยนได้ ผมเพิ่งจะทดสอบมา สี่ห้า ชั่วโมง ตอนนี้หกโมงแล้วผมยังไม่นอนเลยเจ็ดโมงแล้ว ยังไม่ได้นอนตั้งแต่เที่ยงคืนเลยนะครับ <laughs> เออ ก็เลยทำขึ้นมานะครับ เออ ก็เลยแบบรีบร้อนนิดหนึ่งคืออยากรีบบอกว่าตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าเบื่ออะไรก็ตาม หรือไม่มีตัวจะทำอะไรเนี่ย ลองใช้ทีมนี้เป็นแนวทางดูนั่นเอง โอเค ทีนี้มาดู auto นะครับผม ผมจะตั้งในรูปแบบประมาณนี้นะครับ แต่จริงๆมันเปลี่ยนไปตามคนที่เจอด้วยแหละ แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้ auto ในแนวนี้ซะเยอะนะครับผม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าเจอแบบไหนแล้วมันต้องเปลี่ยนนะครับ ก็ดูรวมนะสรุปง่ายๆคือแอตตาทำ speed อ่าทั้ง rune สามแล้วก็เซต speed สองชิ้นนะครับ เซตใหญ่ด้วยยูโน่ใส่ damage นะครับ เอาให้แรงที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย เอาของจูเดสมาใส่ได้เลย แม่มดก็เอาของ Charlotte เขียวมาใส่ได้เลยเต็มที่นะครับ เอาให้ถึกที่สุดเท่าที่ทำได้ ยิ่งยืนคู่กับแอตตาตอนจบได้ยิ่งดีนะครับ จากนั้นโยเอลเนี่ยก็ไม่ต้องใส่อะไรมากเลยนะครับ เอาแค่มา buff ป้องกันนะเพียงเท่านั้นเองอ่าโอเค ก็โดยรวมประมาณนี้นะครับอ่ะมาดูที่คุณประหยัดนะคุณประหยัดเนี่ยเขาใช้แอตตา speed สามแล้วก็ สอง เซตเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือ speed ใครออกก่อนเนี่ยผมมาตายแน่นอน อันนี้จะเป็นข้อเสียของทีมผมนะครับ ถ้าเกิดว่าจะเจอทีมแก้เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆคุณประหยัด แต่ก็จะมีโอกาสชนะได้เช่นกัน อ่ะก็อย่างน้อยอ่ะมันมีทีมที่น่าสนใจนะครับ ก็ลองไปปรับใช้ก่อนนะ ส่วนทีเนี้ยเราต้องให้ยูโน่ตีชามิให้ตายให้ได้นะครับ นี่คือหลักสำคัญมากๆ อ่ะเดี๋ยวผมจะเอา auto ไปตีให้ดูเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วว่องไว โอเค เปิดมาครับ เราใส่ที่ชามี่ครับ เพราะว่าชามี่เขาแรงสุดในทีมนั่นเอง จากนั้นเขาก็จะใส่ยูโน่ฝั่งเราครับ เพราะยูโน่เราก็แรงที่สุดเหมือนกัน โนเอล buff ป้องกันนะครับกับ buff barrier จากนั้นแม่มด ulti ให้แอตตาแปลงร่างนะครับ สำคัญก็คือแอตตาถ้าเราออกก่อนเราได้เปรียบแน่นอน นี่ครับอันนี้เห็นไหมชนะเลย ปึ๊บจบเร็วมากเลยครับ อ่ะถามว่าทำไมเราไม่ตาย พี่มันจะมีโอกาสตายไหมถ้าเขาปาดมาเนี่ยยากมากๆเพราะว่าโนเอล buff โล่ให้ด้วยแถมถ้าแอตตามันโดนล้าง buff เนี่ยแอตตามันล้างได้แค่ตัวที่จิ้มเท่านั้นใช่ไหมครับดังนั้นแอตตาผมแอตตาผมเนี่ยจะตัวโดนเล็งอะถ้าแอตตาตายยังเหลือแม่มด อ้าวพี่แม่มดเหลือแล้วทำไงอะเราก็ไม่ตายเหรอไม่ตายนะเพราะว่า <laughs> เรา เราทำให้ชามี่มันตายไปแล้วแต่ turn แรก แล้วก็ แอตตาก็หมดนะครับเลือดหมดแล้วด้วยแล้วก็อมตะก็หมดด้วยเห็นไหมครับ มันจะเป็นทีมหนึ่งที่จะเร็วง่าย auto สบาย ทีนี้ถ้าเจออีกทีมหนึ่ง ก็คือทีมที่จะทำให้เราอ่ะมีปัญหาได้เล็กน้อยแต่ไม่ไม่เยอะมากก็คือทีมของคุณลักกี้ขออนุญาตด้วยนะครับจากสองทีมนี้นะครับขออนุญาตด้วยมากๆเลยนะอันนี้ก็เป็น top serv เลยนะครับผมก็ผมคงไม่ได้เอาคนธรรมดามาตีให้ดูเนาะนี่คือ top serv แน่นอนคุณลักกี้เนี่ยเขาก็ top serv แต่เขาไม่ได้ไม่ค่อยได้เล่นละนะครับเล่นเล่นเล่นแหละแต่ว่าไม่ได้ขึ้น rank เออ นะครับอ่าเขาก็ใช้ทีมเนี่ยโดยการ แม่มดของทีมนู้นนะครับเขาแปลงร่าง turn ที่สามเลยอะบางคนก็ turn ที่สองใช่ปะแต่อันเนี้ยเขา turn แรกเลยเขาแปลงเลยเขาเสียเป็นไงก็มาดูกันครับอ่ะดูนะครับทีมเหมือนกันเลยแต่ออกทีม auto ไม่เหมือนกันเนี่ยเราแพ้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวบอกเหตุผลแล้วก็วิธีการแก้นะครับง่ายมากไม่มีอะไรยากเลย อ่ะ ข้อดีคือเราออกก่อนใช่ไหมครับ ปึ๊บ นี่แล้วก็แม่มดออกเลยนี่แหละเราแตกตรงนี้แล้วครับผม เพราะว่าอะไรครับเขาปาดเราเลย และอมตะเขายังอยู่ อมตะเขาไม่อยู่แล้วแหละคือหายหมดแล้วอะแต่ปัญหาคืออะไรครับเราปาดจบเขาไม่ได้เห็นไหมครับ เห็นปะเหตุผลเพราะว่า เขาอะได้ buff ป้องกันสมบูรณ์ไงคือมีโอกาสที่จะคุณอาจจะปั่นคนอื่นตายได้นะถ้าเป็นคนที่ระดับไม่ถึงคุณพี่ลักกี้อะอาจจะปั่นตายได้แต่ว่าถ้าคน top top เนี่ยมันจะปั่นไม่ตายหรืออาจจะเหลือแม่มดด้วยซ้ำซึ่งการสมบูรณ์อ่ะมันกันให้เราแบบ damage ไม่เข้าเลยอะนะครับ ยกเว้นว่าเรายังสามารถจบเขาได้แต่มันยากมากๆเห็นไหมเพราะว่าเขาอะ ultimate แล้วนะครับแปลงร่างแล้วก็ปาดเราตายอันนี้เราแพ้เลยบอสเซน วิธีการแก้โคตรง่ายเลยครับ บอกแล้วว่าเมื่อผมออกทีมไหนมาแนะนำทีมไหนเนี่ยมันจะต้องง่ายเสมอนะครับมันจะยากอ่ะไม่อยากเล่นแน่นอนนะก็แค่เอาแอตต้าลงมา อยู่ตำแหน่งที่สุดท้ายเลยก็ได้ตรงนี้ก็ได้ หรือตำแหน่งหน้าก็ได้จบเปลี่ยนแค่สองตำแหน่งอะประมาณนี้ auto เหมือนเดิม เอ้ย auto เปลี่ยนนิดหน่อยได้นะเปลี่ยนได้อ่ะเดี๋ยวลองให้ดูก่อน นี่ auto auto ต้องเปลี่ยนผมลืมไป auto ต้องเปลี่ยนเพราะว่า เปลี่ยนจาก skill ปั่นเป็น ulti แทนนะครับ อ่ะแอตตา ulti ใส่แอตตาเขาจบ ปึ๊บ ทีเนี้ยแอตตาแปลงร่าง เรา ปึ๊บอ่ะเดี๋ยวก่อนรอก่อนรอเขาแปลงร่างก่อนแล้วเขาก็ปาดมาให้เขาปาดมาเลย เราไม่ตายอยู่แล้วเพราะว่าเรามีอมตะอยู่ ปึ๊บทีเนี้ยอย่าปั่น ปั่นแล้วเขาไม่ตาย เราก็ง่ายนะครับ ulti <laughs> จบ แค่นี้เลยฮะ ulti ครับ เพราะว่าถ้าคุณปาดมันไม่ตายแล้ว ulti แทนแต่ ทำไมต้องสลับตำแหน่งเพราะว่าถ้าแอตตาคุณออกก่อนใช่ไหม อัน ultimate เราหายไงอมตะเราหายเพราะเราเราแปลงร่างก่อนถูกไหมครับ ก็ให้เขาแค่เขาแปลงร่างก่อนแล้วก็ปาดเรามาเลย นะครับเราไม่ตายแล้วเรามีโนเอลไง นะครับเห็นไหมขนาด ตัวผมก็ไม่ถึกมากนะยังไม่ตายเลยเนี่ย อ่ายกเว้นว่าคนนั้นน่ะเขาปั้นแอตตามาแรงมากๆเนี่ยก็เป็นไปได้ที่เราจะแตก นะครับจากนั้นเราก็ตีธรรมดาใส่ อ่าตัวของ ไอ้นี่ไปเลยเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับไม่ให้มันฮิว เนี่ย ทีนี้ก็รู้ผลแพ้ชนะแล้วนะครับผมคงไม่ต้องเล่นเนาะ นะครับแก้ง่ายไหมครับอาจจะนานขึ้นเฉยๆ แต่ปกติแล้วไม่ค่อยมีคนใช้ skill ulti ก่อนส่วนใหญ่ก็แม่มดอะ skill สองก่อนแล้วค่อย ulti นะครับถ้าเกิดว่าเป็นแบบคุณประหยัดหรือคน top เซิร์ฟอะถ้าคุณเจอก็ลองลองปรับดูแล้วกันนะครับว่าเจอแบบไหนยังไงแต่ส่วนใหญ่ตอนนี้บางคนไม่ค่อยนิยมใช่ไหมไม่ค่อยนิยมแอตตา speed ที่ผมพยายามบอกว่าแอตตา speed ได้เปรียบเพราะว่าเหตุผลมีหลายอย่างคือหนึ่งคือถ้าคุณปั้นแอตตาแบบไม่ใส่ speed แต่คุณไปใส่อะไรนะคีแดมอย่างเงี้ยมันก็ดีแต่ว่าเราได้ใช้หรือเปล่าคีแดมเพราะว่า speed มีผลกว่าเห็นไหมผมปรับแค่นิดเดียวอ่ะมันมันชนะเลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณแอตตาของคุณประหยัดเนี่ยเขาออกก่อนผมนะผมเจ๊งเลยนะเออผมเจ๊งเลยผมต้อง ulti ใส่แอตตาเขาจบให้ได้นะเออเพราะว่าถ้าเขาออกก่อนผมก็จบเขาไม่ได้เหมือนกัน นะครับเปลี่ยนแค่จากปั่นเป็น ulti ก็ได้แต่มันจะนานขึ้นนี่แหละคือทีมที่ผมแนะนำในตอนนี้ที่จะง่ายมากเลยนะครับก็ลองปรับไปตาม meta ที่เจอกับคนที่เจอนะครับเพราะว่าผมไม่มั่นใจว่า top เซิร์ฟแบบมหาเทพเนี่ยมันจะตบได้แบบนี้หรือเปล่าแต่รับประกันเนี่ยได้หลายเปอร์เซ็นต์เหมือนกันที่จะตบหมอบได้นะครับอืม แอตตาเรามันแรงอยู่แล้วทุกคนห้าดาวการห้าดาวอ่ะมันก็เท่ากันอยู่ที่ว่าใครแรงกว่าครับผมก็จะจบได้ จากนั้นน่ะทีมที่มันจะไปแบบกับอีกทีมหนึ่งเพราะว่าทีมนี้ก็คือทีมที่ผมเล่นมาแต่แรกแล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้ใช้ยูโน่เนาะใช้อ่า Charlotte ตอนนี้มีทีมฟินลัน ยูโน่ถูกไหมครับ ที่ทุกคนน่าจะทราบอยู่แล้วว่าเล่นยังไง มันก็ไม่ยากก็แค่ใบตัวที่สำคัญหรือตีชามี่ให้ตายเหมือนกัน ใช้เทคนิคเดียวกันเลย ถ้าคุณตีชามี่เขาตายทีมฟินลันคุณรอด ก็ปั่นไปเลยนะครับ แต่ฟินลันมันจะช้ากว่าเว้ย มีปัญหาก็คือฟินลันมันมันทำให้เราทีมเร็วเกินไปอะนึกออกปะ เราเร็วเกินอะ อ่ะเดี๋ยวเล่นให้ดู มันเร็วเกินต้านที่เราจะหยุดยั้ง และมันก็ไม่มีตัวเร่ง damage อะคือฟินลันมันมันไม่ได้เร่ง damage มันแค่เพิ่มเพิ่มความเร็ว ถ้าเกิดว่าจะ เร่งความเร็วความแรงคือต้อง skill สอง มันจะเพิ่มความแรงถูกไหมครับเนี่ยเอออันนี้แรงแน่นอนแอตตาคุณอาจจะใช้เหมือน แบบเมื่อกี้ได้เหมือนกัน นะครับก็คือ skill สองก่อนก็ได้นะครับ แต่ถามว่าเรารอดไหมนั่นแหละคือประเด็น เนี่ยและคือปัญหาก็คือเห็นไหมฟินลันอ่ะมันจะ speed ให้แบบไม่เท่ากันอ่ะโอกาสติดกับไม่ติดเห็นปะและผมไม่ติดไงประเด็นแม่มดแม่งอยู่หลังเลยเมื่อกี้ แอตตาอยู่หน้าเนี่ยเนี่ยเราทำให้เราเจ๊งได้นะเว้ย เออทำให้เราเจ๊งได้แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับไม่ได้แย่ มันมันก็แปลกๆอ่ะ <laughs> เนี่ยเอาเล่นแบบตามเกมคือ ulti ปกติก็ได้เอาชามี่ให้ร่วงก่อนอันดับแรก สำคัญมาก นี่เขาเปิดก่อนทีเนี้ยถ้าเขาเปิดก่อนเปลี่ยนก่อนนะครับ ต้องต้องเอายูโน่ยืนหน้านะครับทีมนี้ต้องสำคัญมากๆเพราะว่ายูโน่ใครเปิดก่อนเปิดหลังเนี่ยจบเลยนะปึ๊บมาครับเปิดมาฮะ เราก็อ่าเห็นไหมยูโน่เปิดก่อนแล้วเพราะว่าอยู่ตำแหน่งหน้า คือเขาอยู่หน้าก็เร็วเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าถ้าเราปั้นยูโน่ damage อะเราจะล่อยูโน่ฝั่งเขาได้ นะครับแต่ถ้าเราออกก่อนเราได้เปรียบเพราะว่าเราจบใครครับ ชามี่เขาได้นั่นเองอ่า และเราก็ล่อด้วยยูโน่ฝั่งเราจบปล่อยไปแล้วครับยูโน่เขาก็ทำอะไรไม่ได้แล้วแค่ นู่นนี่นั่นนิดหน่อยไม่มีอะไรไม่มีปัญหา อ่ะทีเนี้ยถ้าเรา ulti ก่อนอ่ะเราเสียเปรียบอยู่ นะครับเราเสียเปรียบอยู่เพราะว่าถ้าเรา ulti ก่อนเนี่ยเราจบเขาไม่ได้และเขาเขาเขาสวนมาเราแตกได้เลยนะ เพราะเราไม่มี buff ป้องกันเลยเลยครับเห็นไหมครับ ไม่มี buff ของ อ่าโนเอลไม่มี buff โล่ไม่มี buff เลยอ่ะอยู่แบบตัวเปล่าๆโดนปาดมานี่แตกได้เลยนะฮะ อ่ะเราลองดูก็ได้ลองตาแรกดูก่อน นี่ ถ้าเราถามว่าเอ้ยพี่ก็ ulti ไปสิ ulti มันก็ไม่ตาย แล้วถามว่าถ้าผม ulti ใส่ อ่าแม่มดอ่ะจะดีกว่า แม่มดถ้าเวิร์ดถ้าเกิดว่า คุณไม่ได้ทำมานะครับแอตตาไม่ทำ เอ ที เค มาปาดไม่ตายนะเพราะว่าแม่มดบางคนอ่ะถึกมหาเทพมากเลย ต้องทำ เอ ที เค แอตตาก่อนนะครับที่ผมสอนไปเมื่อครู่เนาะแอตตาแบบ เอ ที เค ไปเลย นะครับแล้วก็เอาชามี่ให้ล่วงให้ได้ ชามี่จะเป็นตัวปัญหาที่สุด ทีเนี้ย เราก็จะสู้แบบแบบนี้ ก็คือรอจังหวะแม่มดกลับมาอีกรอบหนึ่ง นะครับแต่แบบเนี้ยเห็นไหมมันจบช้ากว่าปะ ถ้าเทียบกับโนเอลใครเร็วกว่ากัน โนเอลใช่ไหมครับ ทีมเนี้ยมันก็ใช้เล่นเหมือนโนเอลได้ก็คือแบบเร็วปราบเลยดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วรอรอเขาสวนกลับมาแต่ถ้าเราตายทำไงอ่ะเราก็แตกดังนั้นเนี่ยทีมทีมเมื่อกี้มันเอาไว้สู้ทีมแบบทีมอื่นง่ายกว่านะครับแบบทีมเขียวทีมผสมทีมแปลกๆได้หมดเลยทีนี้มีทีมหนึ่งก็คือทีมโลตัสกับทีมวิว นะครับทีมวิวนี่ ก็เอามาแทนยูโน่ได้เลย
いい絵が描けそうな気がするよ。
นะครับ ก็คือทีมนี้ <laughs> คือทีมตอนนี้มีเยอะมากนะครับผม มีหลายทีมหลายสาขานะครับ แนะนำกันให้เยอะแยะมากมาย ทีมผมก็จะมีโอกาสชนะฝั่งตรงข้ามมากกว่า เพราะว่า speed เร็วกว่า และล้าง buff ด้วย คือมันไม่ต้องเป็นใช้ Charlotte อะไม่รู้จะใช้ทำไม ถ้าใช้ก็คือเอาไว้สู้ทีมอื่น แต่ว่ามัน มันไม่จำเป็นไง Charlotte ละตอนเนี้ย คือปาดเลยจบจบ เอออ้าวไม่จบเว้ยเฮ้ย โอ้ยไม่ตายด้วยทำไมเขาไม่ตายวะน่ะ ไอ้เราเราไม่ตาย ฮาฮาไปครับอันนี้ นะเล่นฮาฮา โอ้โหเขาอันนี้น่าจะไม่ได้ทำ เอ ที เค มาแบบเราเนาะเราทำมานะครับ อันนี้พี่ลุงต่อน่าจะ ทำ เอ ที เค เอ้ยเดฟอยู่ ถ้าเขาทำ เอ ที เค นะเขาป่าผมจบไปนานละ นะครับเออแต่ทีมผมอ่ะมันมันสามารถเอา ultimate ใส่แอตตาก็จบแล้วไง ถูกไหมครับทุกคน เออเนี่ยเดี๋ยวผมเล่นใหม่ได้ เอาเอาแอตตา ultimate ใส่เลยครับ เปลี่ยน auto ใหม่ ปึ๊บปึ๊บอ่าประมาณนี้ โอเค แต่ไม่ใช่แอตตาเราไปตีตัวอื่นนะ ต้องตีแอตตาเขานะ ไปตีตัวอื่นเขานี่ฮาเอานะ จริงๆก็ตีไม่มดเขาก็ได้จริงๆอ่ะ มันล้าง buff เราก็ไม่รู้จะใช้ Charlotte ทำไมแล้วอ่ะ แต่ว่าถ้าเป็นทีมอื่นก็เป็นไปได้ที่เราต้องใช้ Charlotte แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้แล้ว ตอนนี้คือป่าดเลย จบ ตุ่ม <laughs> สภาพ ง่ายจัด เดี๋ยวผมเปลี่ยนริวเป็นโลตัสแล้วกัน เพราะว่ามัน ริวไม่ค่อยล้างร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ ถ้าถ้ามันล้างร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็จะ ง่ายๆหน่อย ผมเอาริวออก แบบนี้ก็ได้นะครับ เอาตามที่เรา โอเคเลยอะได้หมดเอาจริงๆอะจริงๆเป็น ไอยูโน่เขียวยังได้เลยทุกคนเอ้ยแปะเพิ่มติดคีย์อะ อ่ะแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่ะมาลองใหม่ เมื่อกี้เราปาดไม่ตายเพราะว่าริวล้างไม่หมด อ่ะรอบนี้เป็นโลตัสครับ ติดชัวร์แน่นอน ไปครับเพิ่ม speed เปิดก่อนได้ปูครับ Charlotte ล้างเราก็ล้างต่อครับไอ้เพิ่มเพิ่ม buff เราก็ล้างเลยครับปุ๊บเรียบร้อยหายหมด buff ไม่มีเลยฮะ ถามจริงว่าปาดไม่ตายก็ยังไงอยู่ครับ <laughs> โอเค แต่ทีมที่เราแพ้ก็จะเป็นวิลเลียมตอนนี้ วิลเลียมประสานเราแตก ถ้าเราไม่หนาพอก็แตกประมาณนี้ครับ ก็ เป็นอะไรที่น่าสนใจเนาะ ลองไปปรับใช้ดูครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากแล้ว ก็หวังว่าจะได้แนวทางไปปรับใช้กันดูนะครับ กับการต่อสู้กับทีมแดงที่ง่ายขึ้นกว่าเดิม หวังว่าจะมีประโยชน์ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วย บ๊ายบาย